เองไม่เหงาปฏิเสธไว้ก่อนเพราะเป็นเรื่องปกติของคนครับนี่คือความอายครับแล้วความอายนี้ถูก record ใน journal ด้วยครับว่ามันเป็นการเขินอายที่จะ express ความรู้สึกครับใครบอกว่าไม่เหงาคนนั้นโกหก ทุกคนเคยเหงาแค่นั้นเองครับทีนี้เนี่ยวิธีการย้อนกลับมาวิธีการว่ามีอะไรบ้างหนึ่งครับโซเชียลทั้งแบบโซเชียลของจริงนะครับ engage ของจริงมีเพื่อนหาเพื่อนนะครับ และมีโซเชียลลักษณะของออนไลน์ที่บอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ในการหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงอันนี้ก็ช่วยได้ครับนอกจากนั้นกิจวัตรประจำวันหางานทำครับ หาอะไรทำมันก็จะช่วยได้แต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกครับมาย้อนกลับไปที่ความเหงาแบบเรื้อรังยากมาก และจะทำอย่างไรโปรแกรมของอาจารย์ขอแชร์เลยนะครับ ก็คือการเอาผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวตามลำพังนะครับออกมาจากบ้าน เหมารถเลยครับไปรับแต่ละคนออกมาในบ้าน ยากมากครับ ยากจริงๆแล้วก็พยายามที่จะเอาเขาเนี่ยเข้ามาในกลุ่มหนึ่ง
สวัสดีครับพี่เบลสวัสดีครับน้องกันดั้ม
แล้วก็สร้างเขาเรียกว่า Circle of Friends ครับก็คือ ความแน่นแฟ้นเขาเรียกมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เริ่มสร้างเพื่อนให้เขาครับก็คือ1กลุ่มจะมี8คนครับ
สวัสดีครับ
วิจัยนี้ทำที่สุพรรณบุรีครับอำเภอบางปลาม้านะครับกับอำเภอศรีประจันต์ ก็ เอามา8คนนะครับ1กลุ่มทำทั้งหมด16กลุ่มครับ
ตอนเช้างานเยอะมากเลยเหมือนพี่เลยนะพี่งานเยอะทุกวันนะทุกคนพี่งานเยอะทุกวัน
เยอะไหมครับเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำแบบนี้นะครับก็คือเอาไปรับ ผู้สูงอายุ ในบ้านของเราออกมาและมาอยู่รวมกันนะครับแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมด้วยกันจุดแข็งของกิจกรรมนี้นะครับอันนี้โฆษณาเลยครับ
ใครชอบกินโค้กเหมือนพี่ฟองบ้างครับใครชอบกินโค้กบ้าง
ขายไอเดียเลยแล้วกันครับ จุดแข็งของโฆษณานี้
น้องนี่ FC เลยเนี่ย
ของโปรแกรมนี้ก็คือไม่ใช่การที่มาร่วมกันทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งแล้วก็ผ่านพ้นไป
น้อง กันดั้มเนี่ย ไลฟ์
ความหมายคือเป็น Circle of Friends
อยากกิน อ่ะอ่ะน้ำเปล่า
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันเกิด ความแน่นแฟ้นของกันและกันเกิดขึ้นเราต้องเข้าใจกระบวนการกลุ่มก่อนครับว่ากระบวนการกลุ่มเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่สบงแล้วทรงพลังหน่อย
เวลาคนรวมตัวกันก็จะไม่พูดกันวันแรกที่มาทำก็ไม่พูดกันครับนั่งต่างคนต่างอยู่
เพิ่งเห็นกี่เหมือนกัน
ซึ่งต้องมี
เออ
leader leader ก็คือคนในชุมชนนั่นแหละอาจารย์เตรียมอสมครับแล้วก็เตรียมคนในชุมชนเพื่อให้เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนงานวิจัยตรงนี้ครับอบรมเขาก่อน
เรียกไปฉันเพล ก็เลยมาฉันกันเอง
นะครับอบรมเขาก่อนเขาจะเป็น leader และ co-leader แล้วก็ทำหน้าที่เขาจะเข้าใจกระบวนการกลุ่มที่อาจารย์ อบรมให้เขา แล้วเขาก็จะเอาผู้สูงอายุเนี่ยมานั่ง
เดี๋ยวผมไปว่ายน้ำ จะแวะมาตอนดึกๆได้ครับ
ผู้สูงอายุไม่พูดกันครับครั้งแรกเขาไม่รู้จักกัน
สู้ๆ
นะครับ แล้วเขา leader จะใช้ทักษะในการที่จะ ทำให้เขากระตุ้นแล้วก็พูดกันไปเรื่อยๆ
ขาวเนี่ยดี
ถูกด้วย
ครั้งที่สองเขาเริ่มสนิทกันแล้วยังไม่สนิทแต่กล้าพูดมากขึ้น
60 บาทถ้วน ชอบพี่
พอกล้าพูดมากขึ้นเนี่ยครับผู้สูงอายุก็จะเริ่ม ครั้งที่3ก็จะ ยิ่งคุยกันมากขึ้นเริ่มสนิทแล้วจะเริ่มใช้คำพูดวาจาล้อเลียนกันล้อเล่นกันเกิดความคับข้องใจระหว่างกัน
พกง่ายด้วยมันแบนปึ๊บ ช่วงนี้สระว่ายน้ำปิดนะพี่ว่ายไม่ได้เลย
ประเด็นนี้สำคัญ อย่าปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วให้มันผ่านไปต้อง
เหงามากเลยเขานอน
leader กับ follower ต้องรีบเคลียร์ใจกระบวนการนี้เป็นกระบวนการธรรมชาติของการอยู่ด้วยกันของคนครับต้องรีบเคลียร์ใจแล้วก็พอเคลียร์ใจกันเสร็จเขาจะรักกันมากขึ้น กลายเป็น Circle of Friends ก็คือความแน่นแฟ้นมากขึ้น
ที่ประเทศอะไรเนี่ยผม
แล้ว
อ่านว่าอะไรวะปา
leader ที่ทำหน้าที่กลุ่มต่างๆเนี่ยพอครบจำนวนครั้ง
เลนเหรอ
ปากีสถาน
ที่ 12
ปากีสถาน
ปา
เขาจะค่อยๆถอยตัวเองออกมาใน
ปากีส
Hello, how are
สังคม
ถาน
you? I am from Pakistan.
แล้วกลุ่มก็จะกลายมา กิจกรรม ของเขาเอง ละเพราะเขาเกิดความ
Nice to meet you.
แน่นแฟ้นและขึ้นแล้ว
I'm from Thailand.
อันนี้คือลักษณะของโปรแกรมที่อาจารย์ทำนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับอาจจะยังไม่เสร็จนะครับแต่ก็กำลังดำเนินการอยู่
กิมจิ Channel มาแล้ว รักรักรักพี่รักทุกคนพี่รักทุกคน
อยากให้ดรคิงเพิ่มในกลุ่มของวัยรุ่นนะคะ เพราะว่าในฐานะที่ลูกศิษย์เราเนาะเราดูแลนักศึกษาด้วยอะไรด้วยแล้วก็
พี่จะหลับแล้วสิ
ปฏิเสธไม่ได้ว่านักศึกษาบางคนเนี่ยก็มีบุคลิกภาพทั้ง
Hello Argentina
introvert extrovert บางคนนักศึกษาบางคนก็
เวอร์ไวจริงๆเลย
สารภาพกับเรามาเยอะว่า
500 เลยวะ
เหงาทำยังไงดีอะไรเงี้ยตอนนี้ถ้ากลไกในระดับของนักศึกษาเนี่ยใครบ้างที่จะเป็นคนช่วยเขาได้หรือว่า
ทำงานเหรอใช่แล้วเหนื่อยมากเลยเนี่ยเหนื่อยมากเลย ต้องเติมพลังด้วยโค้กนะ ต้องเติมพลังด้วยโค้กนะทุกคนใครชอบกินโค้กมั่งใครชอบกินโค้กมั่งอะ
เขาควรคณะ หรือสาขาวิชาอะไรเงี้ยหรือหลักสูตรเนี่ยจะพัฒนาวงจรอะไรที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ย คลายในเรื่องของความเหงาโดยเฉพาะนักศึกษาที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพตามลำพังอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนดูดม้าเลย เฮ้ยอีโมจิอันนี้น่ารักอีโมจิอันนี้น่ารักมากเลยครับทุกคนอีโมจิอันนี้น่ารักมากเลยอีโมจิอันนี้น่ารักมากเลยครับ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับการสร้างการรับรู้ก่อนครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการสร้างการรับรู้ภายในคณะหรือภายในมหาวิทยาลัยว่าความเหงาไม่ใช่เรื่องตลก
พี่ ครับสวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย เมย
หรือความเหงา สร้างว่าความเหงาเนี่ยมันคืออะไรสร้างการรับรู้ก่อนครับมันเป็นประเด็นสำคัญที่จะปูพรมก่อนนะครับเมื่อเราสร้างการรับรู้เช่นคณะพยาบาลเราก็ต้องมีอาจารย์ที่จะ
ทำไมพูดเบามากเกือบไม่ได้ยินทำงานนะทำงานนะเดี๋ยวโดนเขาดุเอานะคุยมากดังเหมือนอยู่บ้านเราไม่ได้นะทุกคน
จัดกระบวนจังหวะให้นักศึกษารู้ว่าความเหงาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งปกตินะ หรือความเหงาเนี่ยมันมีในสังคมอย่างไร
<laughs>
นะครับสร้างการรับรู้ก่อนนะครับ
พี่อย่าเอาโค้กมาให้ผมจะได้ผมอยากกินทุกทีเลยโอเคครับโอเคครับ
ซึ่งคนที่จะเป็นกลไกที่สำคัญเลยก็
โอเคครับ
ควรต้องเป็นอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ในฐานะอาจารย์ประจำหลักสูตรหรืออะไรก็แล้วแต่ครับต้องช่วยกันในการสร้างการรับรู้ก่อน พอสร้างการรับรู้เสร็จนะครับ ผมคิดว่า คนที่มีอิทธิพลสำคัญเลยสำหรับเขานะครับก็คือเพื่อนครับ
คืนนี้เล่นเกมกับพี่ไหมคืนนี้เล่นเกมกับพี่ไหม
เพื่อนมีอิทธิพลอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นการมีเพื่อนหรือว่าการให้เขาเป็น buddy เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
พี่จำหนูได้ไหมน้องเมยน้องเมยสวัสดีโชกุน สวัสดีชิสาสวัสดีครับ พี่ทำงานอะไร
นอกจากมี buddy ยังต้องมีพี่เลี้ยง
สวัสดีครับ
ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษา
พี่ทำงานฝ่ายโสตนะ
ในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงด้วยประเด็นเหล่านี้เราอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเวลาที่เด็กเข้ามาใหม่ๆเนี่ยครับเวลาเราก็จะมีจังหวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่อีโมจิน่ารักจังเลยอ่ะ
เขามักจะประสบปัญหาเรื่องนี้แต่ในขณะเดียวกัน
ก็ได้ครับพี่เบลโอเคครับผม
ทางโรงเรียนเองหรือคณะเองก็อาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะครับแล้วกลายเป็นสิ่ ที่เขาไม่สามารถปรับตัวได้
ขอถามอาจารย์ชัชชุนนิดนึงนะคะในเรื่องของโปรแกรมที่อาจารย์พูดมาเนี่ย
เล่นเกมอะไรมาริโอครับมาริโอไปแล้วนะครับ
มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่ง
กิมจิ Channel โอเคครับผมเจอกันคืนนี้นะเจอกันคืนนี้นะทุกคน
ในกลุ่มนักศึกษาแล้วก็อาจารย์เป็นอสมแล้วเห็นรู้สึกว่าในวิชานวัตกรรมอาจารย์จัดมีคุณหมอด้วย
ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าจู่ๆก็อาจารย์ก็ได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานวัตกรรมนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ทำโปรแกรมนี้ครับ แต่ให้นัก ของวิจัยของตัวเองครับ ก็ทำโปรแกรมที่เป็น onsite ครับ ส่วนนักศึกษาตอนนี้กำลังให้เขาทำผลิตเป็นออนไลน์ขึ้นใน circle ในเชิงของโปรแกรมวางเขาในแพลตฟอร์มของ Zoom ซึ่งรอ Zoom มาแล้ว 4 เดือน
กดติดตามแล้วเห็นยังอธิบายหน่อยครับ
ซึ่งเขาคงหาครับ
พี่กดติดตามแล้วยังเห็นแล้วเป็นยังอธิบายครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์ นะครับ แล้วมันเกิดอะไร
กดติดตาม YouTube เหรอยังครับยังครับ
ทำไมถึงไปเป็นออนไลน์แล้วอ่ะทำไมไม่เป็น onsite ตรงนี้เป็นการเรียนการสอนครับ แต่ขณะเดียวกันเราจะเตรียมไว้กรณีที่เกิด
แต่น่าจะกดติดตาม TikTok ไปแล้วนะ
โรคระบาดอีกครั้ง เราไม่รู้ว่า เราจะมีโรคระบาดอีกครั้งเมื่อไหร่ นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม
พี่เบลคะแปลว่าอะไรคะสจแปลว่าอะไร
ที่จะมีการ
สจอะไรวะ
เขาเรียกอะไรนะอาจารย์ จำกัดพื้นที่อีกนะครับ จำกัดพื้นที่ด้วยเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ โปรแกรมนี้จะเป็นตัวเสริมครับ ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ครับ
ซึ่งดีมากเลยที่อาจารย์พูดถึงออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราคงจำประสบการณ์ของการ
Hello, my name is Gundam Man from Thailand
ที่เราหวาดระแวงให้อยู่แต่บ้าน
คุยกับคนดู
ตัวเองเนี่ยเหงาเหงานะ จะต้องขับรถออกจากบ้านวนไปมันมีซอยเนี่ยมันเป็นวงกลม ก็คือวนซอย2ไปออกซอย4ผ่านเซเว่นก็ไม่กล้าลงกลัว ใช่ไหมคะ แต่ขอให้ได้ออกจากบ้านสักหน่อยเถอะ
เฉลยเสียใจค่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดู TikTok ก่อน
ได้ไปเห็นโลกภายนอกก็ไม่ไหวอะอยู่แต่ในบ้าน
โอเคครับผม ยิ้มให้ดูหน่อยครับ
แบบอยู่คอนโดอย่างเงี้ยอยู่ห้องสี่เหลี่ยมไม่เจอใครเลย แล้วก็ด้วยความหวาดระแวงจะไปเจอใครเอ๊ะคนนี้จะเป็นไม่เป็นเราจะติดไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้เลยว่าความเหงาเนี่ยบางทีต่อให้แค่ให้เราบอกว่าเอ้ยฉันเหงา หรอกฉันมีงานทำแต่ว่าจริงๆ
Who is you <laughs> มึงเป็นใครนะ Who is you
แล้วมันไม่ใช่ มันเป็นความรู้สึกลึกๆที่อยู่ในใจท
I'm a superstar from Thailand
ี่ บางทีเราก็ไม่กล้าที่จะสารภาพกับใคร กลัวอายด้วยเนาะกลัวคนจะบอกว่าแก่ขนาดนี้จะเหงา
ขอหัวเราะใส่ไมค์ได้ไหม โอเคนะครับ ครับ ยิ่งแก่ยิ่งเหงาครับ
เรียบร้อยหรือเปล่า
อย่าบอกว่ายิ่งแก่แล้วก็ต้องไม่เหงานะครับ ยิ่งแก่ยิ่งเหงาครับ ยิ่งสูงอายุยิ่งเหงานะครับ
Hello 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 my name is อะไรเนี่ยอ่านว่า is
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากเลยครับอาจารย์วรัญครับ
อ่านว่าอะไรวะ
ก็คือ ไม่ใช่เรื่องแก่นะครับ
Bex
หมายถึงว่าการเสิร์ฟโปรแกรมที่เป็นออนไลน์เตรียมพร้อมไว้
อ่านว่าอะไรวะโค <laughs> อ่านไม่ออก
นะครับ หรือ
มันเป็นศัพท์บ้านเขา
อาจจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินก็ได้แต่เป็นกรณีที่ทำออนไลน์
มาแล้วสวัสดีครับหยกน้องหยกสวัสดีครับผมเข้าไปดูมาแล้วติดตามจาก 34กับ 35 ครับ
เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เช่นเดียวกันครับอาจารย์ ซึ่งมันน่าสนใจดีครับ
พี่ทำไมยิ้มแบบนั้น
แล้วก็ผู้สูงอายุค่อนข้างชอบ
คนข้างๆพี่ขอให้เขายิ้มให้ดูหน่อยครับ
และเป็นการดำเนินโดยนักศึกษาทั้งหมด ครับ อาจารย์เป็นผู้ไกด์ให้เท่านั้นนะครับ
ห้ามมาเอาพี่ชชุนเป็นอย่างนะ เพราะหนึ่งไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ไม่เหงาค่ะ
อีโมจินี้มันโคตรปั่นเลยเชี่ย
แล้วก็กลุ่มของกลุ่มสูงอายุเนี่ยเขาไม่รู้จักตัวเองนะคะถ้าเป็น กลุ่มสูงอายุซึ่งเป็นปู่ย่าตายายที่เสียชีวิต
ก็คิดว่านะครับก็ไม่ต่างกันก็น่าจะช่วยได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเลือกกลุ่มตัวอย่างหรือว่า
ยิ้มเท่มาก
เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนนั้นเนี่ย
ยิ้มหล่อมาก
เหงา ไม่ใช่ไม่เหงาแล้วก็ มาอยู่ในกลุ่มพอไม่เหงาแล้วมาอยู่ในกลุ่มมันจะทำให้กลุ่มพังครับเขาไม่เข้าใจความรู้สึกก่อนทีนี้เราต้องสกรีนก่อนด้วย UCLA ครับ เครื่องมือสกรีนก่อนอ๋อเหงาระดับปานกลางแล้วก็เหงามาแล้วมาเข้ามาเข้ามา ก็จะเชิญชวนผู้สูงอายุเข้ามาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเหงาบ้างไม่เหงาบ้างเหงาปกติเขาจะ ignore เรื่องนี้พอ ignore เรื่องนี้จะทำให้กลุ่มพังครับเพราะฉะนั้นลักษณะของกลุ่มเนี่ยต้องมีลักษณะคล้ายๆกันเขาจะเข้าใจความรู้สึกของกันและกันครับ
ความเหงาเป็นเรื่องของความรู้สึก มันต้องคนที่ ใจ ใจ ทัชกับใจมันถึงจะเข้าใจกัน
คลิปรีบแดกรีบกลับพี่เอามาจากไหน หมายถึงเสียงอะเหรอเสียง
อาจารย์รุ่งแชร์หน่อยสิคะเรื่องความเหงา
ลุงโทนี่
อาจารย์รุ่ง เนี่ยครับอาจารย์รุ่งบอกว่าไม่มีความเหงานะครับเป็นการปฏิเสธอันดับแรกคือคนเหงาไหมครับ
ปฏิเสธอันดับแรก คือส่วนตัวเป็น
พี่หนูไปใส่ยางฟันมาไหนโชว์ดิไหนโชว์พี่หน่อยดิยางสีอะไรไหนโชว์พี่หน่อยดิ
introvert ก็คือจะชอบทำอะไรคนเดียว นะคะแล้วก็อยู่คนเดียว ด้วยอาจจะมีประสบการณ์ที่เคยอยู่เมืองนอกแล้วก็กินข้าวในร้านอาหารหรือว่าทำอะไรก็ตามเข้าร้านเนี่ยอยู่คนเดียวด้วยแต่งงานลักษณะอย่างนี้นะคะก็เลยจะทำให้เกิดความเคยชินเลยไม่แน่ใจว่าไอ้ลักษณะที่ความเคยชินเนี่ยมันเรียกว่าเป็นความเหงาได้มากน้อยแค่ไหนก็อาจจะต้องถามอาจารย์เนาะ ซึ่ง
เมื่อกี้หนูหลุด ตอนนั้นพี่ไลฟ์มันเหลือแค่หนึ่งคนค่ะอ๋อเน็ตพี่ไม่ดีมั้งเน็ตพี่น่าจะไม่ค่อยดีนะ
คุณพ่อคุณแม่เสียหมดแล้วเนาะก็จะไม่มีก็จะอยู่แบบอยู่คนเดียวบ้างแต่อาจจะที่บ้านมีพี่น้องมีหลานก็จริงแต่บางทีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ
ผมว่านะต้องเป็นลุงโทนี่
ตัวเองเวลาที่ ถามว่ามีความรู้สึกเหงาไหมมันไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าเหงาไหมอาจารย์
แบ็คพิงค์ลิซัม
แต่คือถ้ามีอยู่คนเดียวบางที
ประเทศอะไรตุรกีเหรอ
อย่างแรกเลยว่าอยู่บ้านไม่ได้
ตุรกี
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ใช่ปะ
ก็คือต้องออกไปข้างนอกแต่วิธีการที่ออกไปเราไม่ได้เสียเงินเราก็จะออกไปดู
ตุรกีไม่ใช่แบบนี้
ช่อง watdibell นี่มัน
ไป ใกล้ๆสนุกสนาน
ค่อนข้างดังไปเกือบทั่วโลกแล้วนะครับทุกคนอืม
ช่วงที่โควิด เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กลัวแต่ว่าพอมันปิดแบบมีความรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยถนนโล่งมากเป็นของเราเพราะว่าชีวิตคือการเดินทางตลอดเลยค่ะตัวเองไม่มีรถขับ
กาแฟ
ก็เดินทาง
อาเซอร์ไบ
กาแฟอะไรวะเอาไม่อยู่
เกี่ยวกับเรื่องของ รถติดบน
หนักเลย
อ๋อ
รถเมล์บนเรือรถไฟฟ้าคนเยอะมาก
เอเซอร์เบอัส
อาเซอร์ไบจาน
พอช่วงโควิดปุ๊บ
มีด้วยเหรอประเทศอาเซอร์ไบจาน
มันว่าง
มีประเทศ
มันรู้สึกแบบ เอ้ยดีรู้สึกชอบแล้วก็ไป
เมื่อวานผมไปร้าน ลุงโทนี่ด้วย
อ๋อ
ซื้อของในซูเปอร์อย่างเงี้ยแต่ว่า
คนข้างๆบวมมากๆเลยเหมือนกินถังแก๊สเข้าไปเลย
เราคือต้องการป้องกันตัวเราเองนะคะก่อนที่เข้าไป ก็รู้สึกว่ามันสนุกกับการนี้แต่เหมือนอย่างที่อาจารย์
พี่โฟกมันผอมกว่าพี่เนี่ย
อาเซอร์ไบจาน
เทียมถามว่า
ประเทศอาเซอร์ไบจาน
มีเพื่อนน้อย มีเพื่อนน้อยเนี่ยมันไม่ได้
อาเซอร์ไบจานไรซ์
มันที่ถึงแม้มีเพื่อนน้อยแต่เรื่องเหงาตัวเองโชคดีเพราะว่าตัวเองมีเพื่อนเนี่ย
อืมอาเซอร์
Nice to meet you.
ไม่ได้มีเพื่อนเยอะแต่ว่าจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่สมัยเป็นปริญญาโทด้วย กันแล้วก็
My name is Bell from watdibell Channel.
เป็นรุ่นพี่ นะคะก็พี่เขาก็จะอยู่เป็นพยาบาลแต่อยู่ที่อุบลก็จะ
Please subscribe ด้วย
คุยกันตลอดเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะอยู่ไกลกันก็คุยกัน
เด้อ
ในลักษณะ
หนูใส่ยางสีฟ้าเฮ้ยพี่ชอบสีฟ้านะพี่ชอบสีฟ้ามากเลย
ถ้าจะเป็นเพื่อน ได้ ไม่ได้มีเครื่องมือมากก็มีแต่ว่า
เมื่อวานพ่อหนูบอกว่าไม่ให้ดูไลฟ์สด
เพื่อนคนอื่นๆที่เรามีเนี่ยเราก็แค่คุย
พี่แต่หนูก็จะดูเพราะหนูชอบให้พี่ไลฟ์สด
เคยจำได้ว่าตอนนั้นเคยถาม
มันต้องอย่างนั้นชิสา
ตอนที่เคยไปส่งที่บ้านว่า พี่มีการวางแผนพี่อยู่คนเดียวแล้วพี่รู้สึกเหงาไหม พี่วางแผนอย่างไรกับตัวพี่เอง อันนี้ยังจำได้ว่าที่น้องเคยถาม ตอนนั้นก็
หนักเลยทีนี้
ไม่ได้คิดอะไรเนาะแต่ว่า เป็นสิ่งที่ดีนะว่าพอถึงตอนนี้แล้ว
มันไม่มีคนแปลจริงดิ
อืมไม่มีคนแปลดิ
น้องได้วางแผนและอาจจะทำแผนใหญ่เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็
หนูชอบคลิปพี่ที่พูดว่า
เป็นจุดประกายที่ทำให้เราพอน้องเรารู้น้องเหมือนกันนะคะว่าน้องบอกว่าพี่มีการวางแผนยังไง
ไม่ต้องมายุ่งแล้วพี่ก็ทำน้ำตกหนูหัวเราะจน ตกเตียงเลยอ๋อ ลงทุนสูงอยู่นะแต่
แล้วพี่ทำยังไงที่ให้มันมีความเหงาเกิดขึ้น
กาแฟแก้วหนึ่ง
นะก็ พอตอนที่น้องถามเนี่ยเราก็มาคิดเหมือนกันนะเราทำยังไงทำไมเราแบบไม่มีช่วงจังหวะที่มันมีความคิดถึงความเหงา
ทำไมวันนี้ดูนานจังเลยวะคุยสบายนะ ใช่ไหม
เราง่วง <laughs> มันก็เลิก 4 ทุ่มทุกวัน
แล้วก็มีการ ทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โคตรนาน นานมาก
ก็มี
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์รุ่งครับที่แชร์ประสบการณ์นะครับ
พี่เรียกว่าสมส่วนนะของพี่ไม่เรียกอ้วนนะ
ก็ นั่นแหละครับเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับการมีเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ว่าเหงานะครับอาจารย์ขอแชร์
โอ้โหน้ำตาไหลเลย โดนด่าอ้วนที เศร้าเกินเลยทีนี้
ตรงไหนนะครับขอบคุณครับ
อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นลักษณะการแชร์นะคะอาจารย์แต่ว่า
พรุ่งนี้จะมีเวลาว่างปะวะจะไปถ่ายคลิปที่ฟิตเนสนะ
อยากจะขอสอบถามท่านอาจารย์ค่ะเมื่อ สักครู่ตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะที่อาจารย์พูดว่าความเหงาเนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนนะคะ
นั่นน่ะสิ
นี้ อยากรู้ว่านอกจากมีการใช้เครื่องมือบำบัด
ผมสั่งเกาเหลาใส่เส้นหนึ่งลุงก็พูดว่าเกาเหลาบ้าน
อาจารย์พอจะมีคำแนะนำไหมคะว่า
<laughs> เดี๋ยวหนูมานะพี่เบลโอเคครับผมฮาย
พฤติกรรมลักษณะไหนที่จะสื่อให้เรา
คนที่ว่าพี่เบลผอมมากเลย พี่ครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับพี่เบลพี่ครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับพี่เบลคือถามใคร
รู้ได้ว่า ตอนนี้เราเริ่มมีความเหงาหรือแบบว่าถึงขั้นอันตรายแล้วเราควร
<laughs> มา อะไรเนี่ย My name is Sarah Hello
หาเครื่องมืออะไรช่วยเพื่อ ตรวจสอบว่าเรา
nice to meet you Sarah My name is Bell
เข้า สู่ความเหงา เรื้อรังแล้วมีความแตกต่างนะคะเป็นลักษณะการยกตัวอย่างพฤติกรรมหรือว่ารูปแบบสักสองสามข้อนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับคำถามเป็นคำถามที่ดีมากครับ กำลังจะถามว่าสัญญาณเตือนอะไร ที่บ่งบอกว่าตัวเองกำลังเหงาถูกต้องไหมครับ
หรือจะต้องคิดโจทย์เพื่อ คนต่างประเทศเดือนละสัก 10คลิป
มีสัญญาณเตือนอะไรบ้างถ้าเราไม่ express ตัวเองต้อง ที่สำคัญเลยครับสะท้อนความรู้สึกก่อน เวลาที่เราทำอะไรแล้วอย่างอาจารย์รุ่งครับ นั่งรถเมล์ครับอยู่ในท่ามกลางผู้คนมากมายสมมุตินั่งไปแล้วมีน้ำตา
หรือว่ามันแปลได้วะแต่มันไม่รู้ว่ามันแปลได้
ใจต้อง
พี่เบลคะกดผิดยังไง
ให้รีมายตัวเอง
คะ พี่เบลคะกดพิมพ์ยังไงคะ
แต่แล้วถ้า คือเข้าใจไหมครับอารมณ์แบบฝนตกด้วยอะไรเงี้ย
พี่
แล้วก็น้ำตา
ไม่ชอบเรียนอะไรคะตอนเด็ก
จะไม่เพลง ยิ่งเพลงเศร้าๆมา
อังกฤษครับอังกฤษที่ไม่ชอบเลยแต่โตมามันต้องใช้นะตัวต้องตั้งใจเรียนเยอะๆนะภาษาอังกฤษเนี่ย
ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ อันนี้ต้อง ยังไม่รู้ว่าเหงานะครับจนกว่าจะมา
อย่าเอาเยี่ยงอย่างพี่อังกฤษพี่ค่อนข้าง
เขาเรียกว่ามาตรวจสอบ
ไม่ค่อยได้เลย
ตัวเองก่อนว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร
หนูพิมพ์ไม่เป็นพิมพ์อะไรอ่ะหนูจะพิมพ์อะไรพิมพ์อีโมจิเหรอ
อันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะเจอบ่อยนะครับเหตุการณ์ที่สองครับก็คือว่า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องซันครับ
อยู่
No ซาร่า
กับเพื่อนร่วมงานครับ แต่รู้สึกเลยว่าฉันเบื่อคนนี้ ฉันอยู่ในนะครับทำงาน
ที่เพื่อนพี่ไม่เห็นหล่อแต่พี่หล่อมาก
ในกลุ่มเดียวกันแต่ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถคุยกับใครได้เลยสักคน ต้องแบกความรู้สึกเหล่านั้นกลับไปที่บ้านเสมอ นะครับพอไปถึงที่บ้านก็อาจจะมีคนคุยด้วยหรือบางคนไม่มีคนคุยด้วยอันนี้ก็มีปัจจัยมาด้วย
หนูไม่ชอบเกือบทุกวิชาใจเย็นตั้งใจเรียนก่อนนะ
อีก อันหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของโซเชียลนะครับเป็นโซเชียล ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับแต่ใดๆก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับในตัวสำคัญเลยมันตัวของ Object ในเรื่องของ Object ก็คือในเรื่องของการเป็น Social Isolation คือการแยกตัวออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ Object ครับมันเป็นการแยกตัวออกมา แต่ในลักษณะของ
เย็นนี้พี่จะกินข้าวกับอะไรดีทุกคนช่วยพี่คิดเมนูเย็นนี้หน่อย
Subjective เป็นความรู้สึกครับ ตรงนี้ต้อง express ออกมาหรือว่าต้อง
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี
ทำความเข้าใจ
<laughs> ตกใจกันหมด
ด้วยตัวเองครับ
พี่บอยค่ะพี่บอยพีซเมเกอร์บอกว่า
มาม่า ไข่เจียวไข่ดาวกะเพราหมูข้าวขาหมูข้าวมันไก่
เคยรู้สึกไหมเวลาไม่มีใคร
มาม่าไข่ดาว
แล้วจะมองไปทางไหน
พี่จะลองทำกินดูนะดูเดี๋ยว
ไม่มีใครให้พูดจา
หล่อทั้งสองคนเลยมาม่าอีกแล้วเหรอทำไมมีให้อยากให้พี่กินมาม่าจังเลยเนี่ย
ไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ นี่แหละเหงา
พี่เบลเพื่อนผมบอกว่าพี่ไม่หล่อนะ
นี่แหละเหงา นี่คือความเหงา
ไม่เป็นไรครับคนเราจะหล่อไม่หล่ออยู่ที่คนมองนะครับผม
ผมชอบฟังคาราโอเกะจังเลยครับอาจารย์
นี่มาจากเนื้อเพลงของพี่บอย
อันนี้เพลง ขอบคุณมากครับอาจารย์
ก็อาจจะเป็น indicator ตัวหนึ่งที่เราจะใช้ประเมินตัวเราเองว่าเอ๊ะฉันมีความเหงาแล้วหรือยังก็หันไปฟังเพลงพี่บอยแต่อย่าฟังจนจบเพลงเพราะพอจบเพลงแล้วถ้าร้องไห้แปลว่า
ใช่
เหงาแล้ว
โดยเฉพาะความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหมุนเบาสาวกลางครับอาจารย์ก็เหมือนกัน มีตัวอย่างหนึ่งที่บอกว่าเอ๊ะทำยังไงบ้างครับผมอยากรู้อยากหายเหงา ถ้าอยากหายเหงาเราจะทำยังไงบ้าง
ผัดกระเพราหมูสับไหมคะเออน่ากินอยู่นะ
พี่โล
ไอวิวซับ
อยากหายเหงาต้องทำยังไงครับในห้องส่งออนไลน์มีไหมครับ กินหมูกระทะครับกินหมูกระทะกับเพื่อนกินหมูกระทะคนเดียวก็จะลืมเรามีกิจกรรมทำครับความเหงาก็จะหายได้ครับดีมากครับ บางคนบอกว่าถ้าอยากหายเหงาต้องจับเหงาต้องจับเหงามานอนเหงา
ถ้ามาม่ามีใส่ไข่ดาวแบบลาวาเยอะนะเอาลาวาผสมมาม่าอร่อยมาก
ก็จะหายเหงา ครับมันไม่ได้แบบ
พี่เบลติดเกมมากเลยเล่นเกมก็อย่าไปติดมันเยอะนะครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะ
แสดงอย่างนั้น ก็จับเหงามานอนเหงาก็จะ
ทุกๆคน หมูสับ
มี
หายเหงา
ไข่เจียวอันนี้น่าสนอันนี้น่าสนใจนะหมูสับไข่เจียวน่าสนใจนะมันคือไข่เจียวหมูสับไม่ใช่เหรอ
ท่านใดจะแชร์ผอ. จะแชร์เรื่องความเหงาสักหน่อยไหมคะ ดูท่าทางไม่เหงาอะแต่เราอยากจะบังคับให้เขาเหงาอะ
ก็แชร์เรื่องความเหงาใช่ไหมคะ บางทีก็มีเหงาๆเหมือนกันนะคะบางเวลาค่ะที่แบบเราเหมือนไม่ได้ทำอะไรอยู่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหงาเหมือนกัน
พี่หนูไม่รู้ทำอะไรหรอกอยู่หน้าคอมตลอดอ๋อ ทำอะไรหน้าคอมมาเล่นเกมดูหนังดู YouTube หรอดู YouTube พี่หรอ
แต่ถ้าเรามาทำงานเรารู้สึกว่า มันไม่เหงาเลยเพราะว่าแบบเราอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะมีช่วงวันหยุดยาวๆแล้วเราแบบไม่ได้ไปไหนเลยมันอาจจะรถติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ cancel นัดเพื่อน ไปซะหมดเลยแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบออกจากบ้านนะคะชอบเป็นคนที่ออกจากบ้านตลอดเวลาถ้าเหงาก็เหงาในช่วงวันหยุดอย่างเช่นสงกรานต์ แต่ก็ไปบ้านญาตินะแต่มันมีความเหงาตรงที่ว่าไม่ได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหงาบ้างแล้วก็ความเหงาก็คืออีกอันหนึ่งที่ถ้าอยากให้แชร์ก็อาจจะเป็นตอนนี้มีคุณแม่ค่ะแล้วก็คุณพ่อเสียแล้วนะคะก็เหลือคุณแม่อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีแบบไม่มีหลานด้วยคุณแม่ก็ไม่มีหลานอะไรอย่างเงี้ยลูกน้อยค่ะมีน้องสองคน
พี่ครับบ้านผมไม่มีน้ำร้อนแต่ผมใช้ลาวาแทน
ก็มีความกังวลอยู่ก็จะคิดแต่ว่าคนรอบข้างเราก็แบบ
ที่จริงหนูชอบสีฟ้า
คุณแม่เป็นไงบ้าง
ชอบเหมือนพี่เลย
คุณแม่แบบสบายหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
พ่อผมกลับมาจากทำงานพอดี พี่หนูอยากได้คำคมจากพี่
ก็จะพยายามโทรคุยกับคุณแม่แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะกลับบ้านหาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำคมจากพี่ใช่ไหมเอาไปเลย ดั่งสุภาษิตไทยที่กล่าวไว้ว่า
แต่ก็คุณแม่ก็เป็นข้าราชการเกษียณนะคะก็จะมีนัดกับเพื่อนแบบ
ชัยชัยจงจง ยงยงยอกเย
สัปดาห์หนึ่งหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเออดีแล้วแล้วบางทีเราก็แบบเบื่อเพื่อนแบบเพื่อนมาบ่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วเราก็แบบแต่เราไม่ได้ไปเพื่อนมาบ่อยอะดีแล้วแม่จะได้มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็แชร์นะคะถ้าเหงาก็เป็นวิธีการแก้เหงาแต่ไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะคะ
หนูมีอะไรจะถามเพื่อนสนิทหนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะเป็นผู้หญิง
ถูกครับถูกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทางออนไลน์คุณสุพรรณ จะแชร์อะไรไหมไม่แชร์เลยค่ะ
แชร์ค่ะแชร์ค่ะ
ไม่ยอมแชร์
กดเลย
แชร์ค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะถ้าจะถามว่า เราจะแก้ปัญหาเรื่องเหงาได้ยังไงนะคะจริงๆแล้วแก้ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีตัวเราเป็นเพื่อนตัวเราตลอดเวลาเลยนะคะ
พิมพ์ซะยาวเลย พิมพ์มาซะยาวเลย
เราจะไม่มีวันเหงาค่ะ
พิมพ์เผื่ออ่านนะไม่ได้
ถึงแม้ว่าเราจะ นัดเพื่อนไปเที่ยวแล้วเพื่อนบอกว่าไม่ว่างนะคะไม่มีปัญหาค่ะสามารถดูหนังได้คนเดียวค่ะ นะคะเราเตรียมพร้อมไว้ก่อน ยิ่งช่วงนี้นะคะซีรีส์ เกาหลีนะคะสนุกสนุกหลายเรื่องนะคะแล้วอย่าได้ผ่านเข้ากำแพงเมืองจีนเลยนะคะเพราะว่าจะบอกว่าออกยากมากนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้เหงาของผอค่ะในเวลาที่ไม่ได้ทำงานค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้น้องผมพูดเอาชาเย็นไม่เอาชาดะนาว ผิดค่ะผู้ชายค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็คิดว่าเราได้ใช้เวลาพอสมควรนะคะดร.หญิงแล้วก็ทุกท่านคะ
ทุกคนทุกคนขอคำคมอะไรก็ได้หน่อย
อย่างน้อย มั่นใจว่าตั้งแต่
ถ้ามันมีคำหยาบเปลี่ยนเป็นคำสุภาพแทน
15:30 ถึง 16:30 ก็เป็นเวลาที่ทุกคนไม่เหงานะคะเพราะว่าได้มาฟังเรื่องของ
พี่เบลเพื่อนสนิทหนูชื่อว่ากอหญ้าเป็นผู้หญิงหนูเคยไปบ้านกอหญ้าด้วยสนุกมากเลย
ความเหงาคลายเราได้แล้วก็ คิดว่าทุกคนก็คงจะพอมองเห็นภาพนะคะ
มีรูปกอหญ้าให้ดูไหมลงเฟซลง YouTube อะไรเงี้ยมีไหมี
ม ท่านถามมาในแชทใช่ไหมคะ
พี่ไลฟ์กี่ทุ่มน่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งนะวันเนี้ยประมาณสองทุ่มครึ่งนะ
ข้อความในแชท ขอเปิดดูหน่อยค่ะขอโทษค่ะคุณหญิงไม่ได้ ถึงว่าด้านบน เปล่าที่ไม่เห็นไม่ใช่เห็นตายาวนะเห็นตาเฮีย
อ๋อร้องเพลงครับร้องเพลงครับ
อะไรอ่ะ คนแชทแล้วต้องร้องให้เราฟัง ชื่อเพลงอะไรคะ โอ้ของพี่ปาน
ง่วงชิบหาย
อ๋อพี่ต่ายเป็นคนเขียนมา
เดี๋ยวผมไปเล่น Minecraft Java Edition กับเพื่อน
อยู่ตรงนี้เองแล้วอยู่ๆก็เดินมาหาเรา
โอเคครับผม เจอกันคืนนี้นะ เจอกันคืนนี้นะ
พี่ไก่ธีรพรนะคะ
หล่อแต่ไม่รู้แต่
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้ามาดีกว่าคนใจเราเข้ามา
ที่รู้คือพี่หล่อมาก
มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไปอย่างนี้ถ้าเจอไม่ดีไม่มีคงปลอบใครสักหรอกก็เห็นด้วยกับการที่มีตัวเองเป็นเพื่อนนะคะถ้าใครที่เชื่อในเรื่องของเด็กน้อยในใจก่อนที่เราจะไปโอบกอดใครก็โอบกอดเด็กน้อยในใจของตัวเองด้วยการรักตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยคลายเหงาด้วยวิธีการที่เรารู้ด้วยตัวของเราเองว่าวิธีไหนที่จะทำให้เราคลายเหงาได้นะคะแต่ถ้าเรามีเพื่อนด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะก็เราใช้เวลามาพอสมควรแล้วก็คิดว่าเราจะจบความเหงาไว้แค่ตอนนี้แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อดร.
ความเหงา
จิม
ในใจฉัน
ไลน์อะไรคะไลน์
เริ่มเปลี่ยนไป หนูให้ทาย เพื่อนหนูชื่อว่าอะไร
KA ครับ พิมพ์ K_
มีสองตัวเหรอมาให้ละ
053
นะคะพิมพ์ _053 นะคะหรือว่าเป็นไลน์ที่เขายกเลิกไปแล้วเนี่ยทางที่ดี
ลามัสกับเนมาร์ ชื่อเนมาร์ไหมชื่อเนมาร์ไหม
แวะมาหาดร.จิมที่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
พี่น่ารักขอบคุณครับ
คณะพยาบาลศาสตร์
The first thing that come out when the
ยินดีต้อนรับ ทั้งท่านที่เหงาและ ท่านที่ไม่เหงานะคะก็เชิญที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ได้ตลอดเวลาค่ะเราไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะไลน์คณะพยาบาลศาสตร์เปิด 24 ชั่วโมงค่ะส่งไลน์เข้ามาเราจะมีคนคอยตอบว่าคณะพยาบาลศาสตร์ไม่หลับไม่นอนค่ะ
พี่เบลตอนแรกหนู สอจอเพราะว่าช่องเก่าของหนูหายแต่พอดูคลิปพี่หนูก็สนุก
จะมีคนหมุนเวียนกันอยู่ในไลน์ตลอดเวลานะคะ
แล้วก็พร้อมทำช่องต่อไป
ก็วันนี้ได้เวลาพอสมควรนะคะ
ดีใจครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆกลับมาทำช่องอีกครั้ง
ก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะได้รับสาระประโยชน์บ้าง
พี่เบลครับพี่โฟกอ่านคำที่ผมพิมพ์ไปหน่อยเป็นภาษาอาหรับ
จากกิจกรรมวันเหงา ของคณะพยาบาลศาสตร์ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอ
อังกฤษยังอ่านไม่ค่อยออกเลย
ให้กำลังใจกับทุกท่าน
<laughs> ผิดค่ะชื่อมาร์สโอเคครับพี่ทายไม่ถูกเลยนะวันนี้พี่ไม่มีดวงเลย
ที่จะอยู่ในโลกนี้ อยู่กับความเหงาค่ะความเหงาเป็นเพื่อนของเรา
เพื่อนพี่ที่อยู่ข้างๆชื่ออะไรเหรอครับ
นะคะยังไงก็เจอยังไงก็ต้องเจอค่ะแล้วก็กลับไปฟังเพลงพี่บอยเพื่อจะประเมินดูว่าจริงๆแล้วเราเหงาหรือเราไม่เหงากันแน่แล้วก็ยอมรับซะว่าความเหงาเป็นธรรมชาติค่ะเมื่อเป็นธรรมชาติก็สามารถที่จะก็แก้ไขป้องกันดูแลได้ด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะสุดหล่อหนึ่งเดียวของคณะพยาบาลศาสตร์แล้วก็จริงๆคณะพยาบาลศาสตร์มีหล่ออีกหลายคนวันนี้เรายก คนเดียวนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทั้งออนไลน์ onsite
ไปละเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะทุกคน
ตามหานะ
นะคะแล้วก็มีโอกาสคณะธรรมศาสตร์ก็จะ
คุณบ่อย
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะ
หาหัวข้อดีๆมาพูดคุยกันอีกนะคะ